สวัสดีครับทุกคน ทามไลน์ channel นะครับ กินตาละ500นะฮะ เจอนาตาย่านะครับ มันห้าวอะครับ มันทักก้า1-1ตาละ500นะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เขารู้อะไรเปล่า แรงมัน
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 3วินาที
แรงมันยังบอกกันได้นะฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราพยายามกดเอาเปรียบก่อน เราพยายามกดเอาเปรียบ เราพยายามกดเอาเปรียบมันฟิกแล้วมันฟิกแล้ว
First blood.
มันได้ใจมันได้ใจไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราต้องอ่อนให้ตาหนึ่ง คือแวนน่ะ มันมีข้อดี1-1-1ถ้ามันกดได้ตัวคิวหนึ่งเรากดจบได้จบนะครับ ใครยอมไปเสีย500นะครับผมทุกคน เข้าใจไหม มันกล้ารับปาก มันคิดว่ามันเก่งไง ไม่รู้ มันไม่รู้แรงตัวเองด้วยไง
You have been defeated.
เออพลาดท่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <coughs> มันไม่บอกว่ากี่ตัวกูเอาตัวเดียวจบน่ะ เราก็ไปตีก่อนนะไอเวน หยอกกันเวทด้วยอ่ะเออ กูได้กันเวท3ชิ้นมันเหนียวเลยนะ
I see dead demons.
ไอ้เหี้ยกูต้อง
Ultimate.
ไม่ไหวว่ะ งั้นก็ไม่ไหว มันจะแอคด้วยไง
Burning Fury!
ไม่น่าห้ามไปตายตัวแรกให้มันเลย ไอ้เหี้ยมาเอาเบสมา1-1
That stain is never gonna come out.
Enemy onslaught.
ใครวะ ใครวะ มันห้าวเมดมา1-1เฮ้ย
I see dead demons. Better, faster, and
ไม่สนใจคลิปละ มา
That stain is never gonna come out.
จบ 500
Bloodbath. Victory.
500ครับ มันไม่บอกว่ากี่คิวนะทุกคน 500นะ คลิปนี้เป็นพยานนะ เออ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ทำลายchannelด้วยนะครับ ขอบคุณครับ